สวัสดีครับ สวัสดีชาว Hot Volleyball ทุกคนเลยนะครับผม วันนี้แอดมินก็มีข่าวสารเกี่ยวกับวงการวอลเลย์บอลหญิงไทยนะครับซีเกม สองพันยี่สิบสาม ที่ประเทศกัมพูชา แต่ก่อนที่จะพูดถึงซีเกมนะครับ แอดมินก็มีอะไรดีๆมาฝากทุกคนกัน ถ้าท่านผู้ชมท่านไหนมีอาการตาแห้ง ต้องการเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับดวงตานะครับ แอดมินแนะนำน้ำตาเทียมไฮยาเทีย ซึ่งพรพรรณ เกิดปราชญ์ของเราเป็นพรีเซนเตอร์นะครับ ของเขาดีจริงๆ น้ำตาเทียมไฮยาเทียมีตัวยาโซเดียมไฮยาลูโรเนตผลิตด้วยเทคโนโลยีจากประเทศเยอรมัน ที่ได้รับมาตรฐานสากล ใครที่มีอาการตาแห้งไฮยาเทียช่วยได้ครับ โอเค มาต่อกันที่แมตช์ที่สามแล้วนะครับของนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ซึ่งวันนี้ใส่ชุดสีขาวเจอกับมาเลเซีย ต้องบอกว่าทีมชาติไทยเขายังไม่ได้จัดแบบ หก คนแรกที่ full team เลยนะครับ ก็ยังคงเป็นชุดผสมผสานเหมือนเดิม ในขณะที่เวียดนาม หก คนแรกของเขาคือตัวตึงเลย ส่งผลให้เหล่าบรรดาแฟนคลับนะครับ เมื่อเจอเวียดนามเล่น โอ้โห มีความชั่งใจว่า เฮ้ย ทำไมเวียดนามตีดีจังเลย ไทยเราจะไหวไหม ต้องบอกว่าไทยเรามีประสบการณ์เยอะนะครับ ไหนจะสองตัวตบหัวเสาจากตุรกี เพียวบุ๋มบิ๋ม สองบอลเร็วจากลีกญี่ปุ่น แนนเตย แล้วก็ยังมีสองบีหลังจากลีกญี่ปุ่นอีกเช่นเดียวกัน บีมโมเม เฮ้ย ทุกคนอย่ากังวลเลย ไทยเราสู้ไหวสบายอยู่แล้วนะครับ โอเค แมตช์นี้เจอกับมาเลเซียก็ต้องยอมรับว่าไทยเราก็เอาชนะได้อย่างขาดลอยอีกเช่นเคย สามต่อศูนย์ เซต และแน่นอนครับ แอดมินก็มีจังหวะสวยๆ มาฝากทุกคนกัน เป็นจังหวะที่แบบโอ้โห หลายๆคนเห็นแล้วต้องอึ้งและก็ประทับใจมากๆแน่ๆ ไปดูกันเลยครับ ตอนนี้ไทยเราเป็นที่หนึ่งในสายนะ รอบสี่ทีมสุดท้ายจะเจอกับฟิลิปปินส์ ถ้าเราชนะฟิลิปปินส์ก็ได้เข้าชิงนะครับ ต้องรอดูว่าอินโดนีเซียกับเวียดนามใครจะชนะอีกเช่นเดียวกันนะครับผม ยังไงก็ติดตามช่อง Hot Volleyball ไว้ มีข่าวสารอะไรใหม่ๆก็อัปเดตอยู่เรื่อยๆนะครับ ไม่ตกเทรนด์แน่นอน โอเคนะทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ